สวัสดีครับ อยู่กับผม MangoMan หลังจากที่พระเอกจับแทฮาส่งยองชิก พวกเขาสองคนเนี่ยก็โดนจับ และเมื่อรอดมาได้ พระเอกและแทฮาก็ออกตามหานางเอกทันที เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เรามาต่อกันเลยครับ ในคลิปนี้กับสปอยซีรีส์เกาหลีแทกิล ยอดพยัคฆ์นักล่า ใน อี พี ที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งเป็นคลิปรองสุดท้ายในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ และก่อนที่จะไปชมสปอยกันครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่าน จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมากเลยนะครับ ก็ฝากกดให้กันด้วยครับ นางเอกโดนพวกทหารจับตัวมาครับ และสอบถามว่าเป็นใคร ระหว่างนั้นพระเอกที่วิ่งจากแทฮามา แล้ววิ่งไปหานางเอก แทฮาก็วิ่งตามครับ ทหารที่ถามนางเอกอยู่ ผมขอเรียกว่าบอสทหารแล้วกันนะครับ ไม่นานครับพระเอกก็แอบมาอยู่ด้านหลังจ่อมีดที่คอบอสทหาร ให้บอกปล่อยนางเอกไปซะ บอสทหารบอกฆ่ามันซะ ทหารไม่กล้าโจมตีครับกลัวบอสทหารจะตาย แต่บอสก็สั่งจัดการเลย พวกทหารจึงเข้าโจมตี แต่แทฮาที่ตามพระเอกมาก็เข้าจัดการทหารพวกนั้น พระเอกและแทฮาก็ช่วยกันจัดการทหารเหล่านั้นจนหมด แทฮาก็เดินไปหานางเอก นางเอกแปลกใจนิดหน่อยครับ ที่พระเอกและก็แทฮานั้นมาด้วยกัน ระหว่างนั้นก็มีทหารบุกเข้ามาอีก ทำให้พวกแทฮาและก็พระเอกเนี่ยต้องไปซ่อนตัวครับ ผู้เขานั่งพักอยู่ แทฮาเอ่ยขึ้นว่าข้าจะไปเข้าเฝ้าองค์รัชทายาทเพื่อขออภัยโทษให้กับองค์ชาย พระเอกก็แย้งว่าจะบ้าหรือไง เวลานี้เนี่ยต้องหนีก่อน เอาตัวเองให้รอด ถ้าไปที่เขาวอรักก็จะปลอดภัย แทฮานิ่งครับไม่ตอบอะไร ไม่นานเนี่ยก็มีพวกทหารมาค้นที่นี่ครับ พวกพระเอกเข้าไปซ่อนตัว ทหารเข้ามาค้นเนี่ยจึงไม่เจอ ตัดมาที่พวกทาสนะครับ จีบูนบอกพวกทาส สิ้นเดือนนี้เราจะโจมตีคลังเสบียง และหอเก็บทะเบียนทาสกัน พวกพระเอกที่นั่งพักกันนะครับ แทฮาบอกพระเอกเราจะแยกกันตรงนี้ พระเอกบอกพูดอะไรง่ายๆ ถ้าพวกนั้นรู้ว่านี่คือองค์ชายได้ทำการตั้งด่านสกัดเต็มแน่ แทฮาบอกข้าไม่มีเวลามาเถียงกับเจ้า นางเอกก็บอกแทฮาข้าก็จะไปเช่นกัน เจ้าจะไปไหน แทฮาถาม ข้าจะไปหาพี่ชาย ข้าบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว แทฮาบอกเอาไว้ก่อน นางเอกจึงบอกว่าผัดผ่อนไปก็ไม่ช่วยอะไร เราต่างก็รู้เรื่องนั้นดี แล้วเธอก็บอกว่า เมื่อก่อนข้าเคยเชื่อว่าอึนยอน แทฮาไม่สบอารมณ์ครับ และตอบไปว่าข้าไม่รู้จักผู้หญิงชื่อนั้น นางเอกก็พูดต่อ พร้อมมองไปที่พระเอกว่า อึนยอนได้ตายไปแล้ว นางได้กลายมาเป็นคิมเฮวอน พอพระเอกได้ยินนะครับ เขาก็เดินซึมๆออกไปครับ พระเอกยืนอยู่นอกเรือน นางเอกพูดกับแทฮาต่อ ข้าหลอกท่านมาตลอด เพราะข้ากลัวคำว่าทาส ข้าเคยรักผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าจะเป็นใหญ่ในราชสำนัก เพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลก ทำให้ไม่มีการแบ่งชนชั้น ถึงแม้ว่าข้าคิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่ก็ไม่สามารถลืมเขาได้ ข้าไม่ได้แต่งงานกับท่าน เพราะว่าท่านเป็นผู้ดี นางเอกลุกขึ้น และบอกว่า แต่เพราะว่าท่านนั้นเป็นท่านแบบนี้ ถึงเวลาแล้วที่ข้าต้องไป นางเอกทิ้งท้ายท่านบอกว่าจะสร้างโลกที่ดีหวังว่าโลกของท่านจะไม่แบ่งชนชั้นนะนางเอกมอบองค์ชายให้กับแทฮาแล้วก็เดินออกมานอกเรือนครับเธอเจอพระเอกที่ยืนใจลอยอยู่พวกเขามองหน้ากันเล็กน้อยนางเอกที่กำลังจะเดินไปแทฮาจึงวิ่งมาห้ามไว้ครับและบอกว่ารอก่อนได้ไหมข้าไม่เคยคิดเลยว่าโลกที่ไม่มีทาสจะเป็นยังไงแทฮาจับมือนางเอกและบอกว่าเราเคยสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกันไม่ใช่หรือเจ้าจะทิ้งข้าอย่างนี้ไม่ได้พระเอกได้ยินนะครับก็เดินเข้าบ้านไปซึ่งในตอนนั้นครับมีพวกจากสำนักเนี่ยมาแอบดูพวกเขาอยู่พวกแทฮาแล้วก็พระเอกก็ออกเดินทางต่อซึ่งนางเอกก็ยังอยู่ด้วยนะครับแทฮาโดนคนจากสำนักมาดักหน้าและขอดูป้ายแทฮาจึงต่อยไปพวกนั้นจึงเป่านกหวีดเรียกพวกพวกพระเอกพากันวิ่งหนีแต่ทหารอีกจำนวนมากเนี่ยก็มาดักไว้พระเอกและแทฮาจึงสู้กับพวกทหาร ระหว่างที่แทฮาสู้อยู่พระเอกก็มาหานางเอกบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรหรอกแต่เขาไม่ยอมฟังข้าขอให้เชื่อข้าไปหาคนที่ชื่อจักกีที่เขาวอรักพระเอกก็อุ้มเอาองค์ชายและบอกนางเอกก่อนไปว่าไม่ว่ายังไงก็ห้ามตายพระเอกล่วงหน้าไปที่เขาวอรักแทฮาสู้กับพวกทหารเสร็จก็ถามนางเอกว่าองค์ชายล่ะนางเอกไม่ตอบแทฮาจับมือนางเอกและตามพระเอกไปรุ่งเช้าอีกวันที่เขาวอลักจักกีรับเล่านิทานให้พวกเด็กๆฟังอย่างสนุกซึ่งแม่ทัพแชร์และวังซอนพร้อมกับอึนชิวเด็กสาวที่พระเอกเคยช่วยไว้ก็นั่งฟังอยู่ด้วยแทฮาและนางเอกที่กำลังเดินตามพระเอกมานางเอกบอกแทฮาที่ดูเป็นกังวลว่าพระเอกเชื่อใจได้แทฮานิ่งรับและบอกว่าถึงข้าไม่รู้จักเขาดีนักแต่ก็คิดว่าเขาไม่ได้มีประสงค์ร้ายนางเอกก็ตอบทันทีว่าข้าก็เชื่อเช่นนั้นแทฮาบอกแล้วก็ถ้าเพื่อเจ้าแล้วเขาทำได้ทุกอย่างพวกชอนวงถามกับบอสทหารว่าแทฮาและพระเอกอยู่ที่ไหนพอได้ความรับชอนวงก็บอกว่าพวกมันไปที่ทางชุงจูที่เขาวอรักพระเอกอยู่กับองค์ชายรับที่ข้างทางองค์ชายก็ร้องไห้อย่างหนักพระเอกก็ด่าไปเล็กๆว่าจะร้องไห้อะไรนักหนาระหว่างนั้นพวกแทฮาก็มาถึงพอดีครับพระเอกมอบองค์ชายให้กับนางเอกพร้อมกับพูดว่าเลี้ยงเด็กเนี่ยมันยากกว่าทาสนะแทฮาไม่พอใจมากครับจึงต่อยพระเอกไปหนึ่งทีพร้อมกับพูดว่าเจ้าก็เป็นชาวโชซอนเหมือนกันให้เกียรติองค์ชายหน่อยพระเอกก็บอกว่าที่นี่คือถิ่นปีศาจที่ราชายังไม่กล้าแล้วพระเอกก็ตะโกนบอกว่าข้าลีแทกีรู้ว่าพวกเจ้าซ่อนตัวอยู่ออกมาได้แล้วพวกโจรประจำเขาวอลักราวสิบคนก็ออกมาล้อมพวกพระเอกและคุมตัวไปที่หมู่บ้านเล็กๆที่ยอดเขาวอลักที่มีจักกีเป็นหัวหน้าพอไปถึงครับพระเอกก็กล่าวทักทายจักกีที่กำลังเล่นกับเด็กอยู่พวกแม่ทัพแชร์แล้วก็วังซอนได้ยินว่าพระเอกมาก็ดีใจกันใหญ่และก็รีบออกมาหาพระเอกพระเอกทักทายกันกับจักกีครับไม่รู้ว่าทักกันสไตล์ไหนนะครับจักกีเนี่ยก็ซัดพระเอกไปหนึ่งชุดพระเอกก็ร่วงลงครับ แทฮาก็ถามจักกีว่าแนะนำตัวกันแบบนี้หรือแทฮาถามขอทราบนามท่านหน่อยจักกีไม่ตอบและบอกว่าดูท่าเจ้าจะมีฝีมือไม่เบานะถือดาบเนี่ยไม่ได้แปลว่าใช้เป็นนะจักกีเข้าสู้กับแทฮาพวกเขาสู้กันอย่างสูสีครับแทฮากำลังจะอัดจักกีพระเอกหยุดเอาไว้ก่อนและบอกว่านี่พี่ข้าเองนามว่าจักกีแล้วพระเอกและจักกีเนี่ยก็ทักทายกันตามประสาพี่น้องครับคุยกันเสร็จพระเอกจะเดินไป จักกีถามว่ายังตามนางคนนั้นอยู่ไหมอึนยอนเนี่ยพระเอกนิ่งครับไม่สบอารมณ์เท่าไหร่เลยบอกว่าพูดบ้าอะไรหาเจอแล้วจะได้เงินเหรอแทฮาและนางเอกก็ฟังอยู่ลืมเรื่องนางซะป่านนี้คงนอนกอดใครอยู่ก็ไม่รู้จักกีบอกพระเอกบอกว่าสงสัยจะได้สู้กันจริงๆซะแล้วจักกีก็บอกเพิ่งจะได้ยินข่าวดีก็วันนี้แหละพระเอกกำลังจะสู้กับจักกีครับผู้วังซอนและแม่ทัพแชก็ตะโกนมาก่อนแม่ทัพแชและวังซอนนะครับเข้าไปหาพระเอกพวกเขาสามคนก็หลั่งน้ำตาลูกผู้ชายและกอดกันด้วยความคิดถึงครับท่ามกลางชาวบ้านที่ล้อมดูอยู่กอดกันเสร็จและกำลังจะเดินไปวังซอนก็เหลียวไปเห็นแทฮาก็ตกใจครับและพูดขึ้นว่าห้าร้อยเนียงเฮ้ยนางคนในรูปแล้วก็ซักไซพระเอกนี่มันอะไรกันพระเอกจึงบิดหูวังซอนออกมา
오백이야! 아, 아, 저, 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 저.
ผู้แคว้นชิงครับแอบตามแทฮามาเพื่อจะแอบเอาตัวองค์ชายไปที่แคว้นชิงโซวากำลังขี่ม้าขึ้นไปที่เขาวอรักจากกีครับพาพระเอกเข้าไปที่เรือนระหว่างนั้นนะครับอึนชิวเด็กท่าที่พระเอกเคยช่วยไว้เนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาเธอวิ่งเข้าไปกอดพระเอกจำข้าได้ไหมเธอพูดพระเอกก็นึกออกครับว่านี่คือเด็กคนนั้นที่เขาเคยช่วยไว้แม่ของอึนชิวและพวกท่าที่พระเอกเคยช่วยไว้เนี่ยก็พากันมาขอบคุณพระเอกกันใหญ่เลยครับพวกชอนวุงตอนนี้ก็กำลังแกะรอยตามแทฮาจากกีครับเข้าไปคุยกับแทฮาจากกีเนี่ยเป็นคนที่รักเด็กมากนะครับว่าง่ายๆก็คือคือลุงใจดีคนหนึ่งนี่เองครับจากกีบอกนางเอกส่งเด็กมาแทฮาและนางเอกตกใจเล็กน้อยนางเอกเห็นจากกีดูใจดีรักเด็กก็ส่งให้จากกีหยอกล้อกับองค์ชายองค์ชายก็ยิ้มให้ครับจากกีถามว่าเด็กนี้ชื่ออะไรนางเอกมองหน้าแทฮาและบอกว่าชื่อแทวอนพวกพระเอกสามสหายนะครับก็กินข้าวด้วยกันคุยกันให้หายคิดถึงวังซอนก็ถามพระเอกเรื่องเป็นยังไงพี่มากับแทฮาได้ยังไงพระเอกบ่ายเบี่ยงครับไม่อยากจะตอบแม่ทัพแชร์ก็ถามว่าผู้หญิงที่มาด้วยคืออึนยอนใช่ไหมพระเอกก็ด่าไปว่าถามบ้าอะไรเขาไม่อยากจะพูดถึงครับ
먹을 때는 먹을 얘기만 하고 쌀 때는 싸.
แม่ทัพแชบอกเราไม่ควรที่จะไปยุ่งกับแทฮาพระเอกก็ตอบว่าแล้วใครว่าจะยุ่งล่ะเราก็ไปตามทางของเราจากกีบอกแทฮาข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าเป็นใครแต่ยังไงก็เป็นแขกเดินไปไหนก็ระวังหลังด้วยตอนจะไปจากที่นี่ก็บอกข้าด้วยพอจากกีออกไปครับแทฮาก็ถามนางเอกชื่อองค์ชายนั้นคืออะไรนางเอกก็บอกว่าแทวอนมาจากชื่อของเราสองคนแทมาจากแทฮาส่วนวอนมาจากเฮวอนแทฮาบอกว่าชื่อองค์ชายจริงๆคือฮวีแปลว่าขนสัตว์และเขานั้นก็พูดถึงชื่อของนางเอกที่ชื่ออึนยอนแทฮาบอกว่าไม่ว่าเจ้าจะเคยชื่ออะไรจะเฮวอนหรือว่าอึนยอนเจ้าก็ยังเป็นภรรยาของข้านางเอกได้ฟังครับก็บอกว่าได้ยินท่านพูดแบบนี้ทำให้ข้ารู้สึกเหมือนเป็นภรรยาท่านจริงๆเสียทีเช้าวันต่อมาครับนางเอกออกไปทำอาหารที่ครัวพระเอกแอบมาส่องดูนางเอกเหมือนเมื่อสิบปีก่อนที่เขานั้นจะชอบมาหานางเอกพระเอกแอบมองอยู่นางเอกยังไม่เห็นครับขณะนั้นโซวาก็วิ่งมาถึงพอดีพระเอกหันไปหาโซวานางเอกเหลือบไปเห็นพระเอกที่ตอนนี้ครับกำลังมองโซวาอยู่นางเอกคิดสักพักก่อนจะเดินเข้าไปหาพระเอกแต่ทว่าเธอเห็นโซวาวิ่งเข้ามากอดพระเอกนางเอกตกใจและนิ่งไป พระเอกที่กอดโซวาอยู่ก็หันมาหานางเอก พระเอกที่มองนางเอกก็ยกมือขึ้นกอดโซวา นางเอกเห็นแบบนั้นก็ตกใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากครับ และนางเอกก็เดินออกมาจากตรงนั้น โซวาเข้าไปทักทายพวกแม่ทัพแชร์ พวกเขาก็คุยกันตามประสาคนที่ไม่ได้เจอกันนาน แทฮากินข้าวกับนางเอก เขาก็บอกนางเอกว่าอยู่ที่นี่คนเดียวสักพักได้ไหม ข้าต้องไปแล้ว แทฮาไม่อยากให้องค์ชายอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว แทฮาจะไปหารัชทายาทเพื่อขออภัยโทษให้กับองค์ชาย พระเอกเดินคุยกับโซวา พระเอกบอกลงจากเขาก็ไม่มีอะไร อยู่ที่นี่หาผู้ชายสักคน แล้วแต่งงานซะ ไม่นานครับ แทฮาและนางเอกก็เดินมา พวกเขามองหน้ากัน โซวาเห็นนางเอกก็ตกใจ และบอกว่านางคนในรูปนี่ นางเอกก็เดินออกมาจากแทฮา โซวาก็เดินตามนางเอกไป แทฮาเดินมาหาพระเอก บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย พวกเขาจึงเดินคุยกัน แทฮาบอกว่าวันนี้ข้าจะไปแล้ว พระเอกบอกอยู่ที่นี่ให้เรื่องซาไปซะก่อน แทฮาบอกข้าจะไปคนเดียว ข้าหลบๆซ่อนๆแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้ แทฮาฝากพระเอกดูแลนางเอกและองค์ชายด้วย พระเอกไม่ตอบ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ แทฮาที่กำลังจะเดินไปนะครับ พระเอกก็ถามว่าทำไมวันนั้นถึงไม่ฆ่าข้า แทฮาหันมาและบอกว่าข้าไม่เคยฆ่าพวกเดียวกัน โซวานะครับ เธอก็แอบมาดูนางเอก พร้อมกับเลียนแบบกิริยาท่าทางของนางเอก เพื่อจะได้ให้พระเอกเนี่ยมีใจให้เธอบ้าง นางเอกเหลือบเห็นโซวาจึงกวักมือเรียกมาหา ตัดมาที่ชอนวุงครับ ชอนวุงเนี่ยถามพวกโจรป่าว่าคนชื่อจักกีเป็นหัวหน้าที่นี่หรือ โจรป่าบอกว่าใช่ จักกีอยู่ที่ไหน ลูกน้องชอนวุงถาม โจรป่าก็บอกอยู่บนยอดเขาวอรัก ถามเสร็จพวกชอนวุงก็ฆ่าโจรป่า และพากันรีบขึ้นไปบนยอดเขา เย็นวันนั้นจักกีจัดงานฉลอง พวกชาวบ้านเนี่ยก็พากันมาสังสรรค์กันที่ลานกว้างกลางเขา แทฮานั่งกับนางเอก พระเอกนั่งกับโซวา พระเอกก็นั่งนิ่งๆ มองนางเอก ไม่นานอึนชิวก็เอาอาหารมาให้พระเอก โดยเธอนั้นเข้าไปนั่งแทรกระหว่างพระเอกและโซวา โซวาก็งงๆ อึนชิวเหมือนจะชอบพระเอกนะครับ อึนชิวเนี่ยจับไก่ให้พระเอกกิน พระเอกก็กิน ระหว่างกินนั้นเขาก็มองไปที่นางเอก โซวาเห็นพระเอกมองนางเอก เธอก็เศร้าใจ แม่ทัพแชร์ก็ด้วย นางเอกตักอาหารให้แทฮา โซวาเห็นแบบนั้นก็ยื่นน้ำให้พระเอกดื่ม พระเอกจับแก้มโซวา แล้วก็เดินออกมา โซวามองตามแบบเศร้าๆ พระเอกที่ยืนมองพระจันทร์อยู่กับแม่ทัพแชร์ แม่ทัพแชร์ก็บอกว่าถ้าอึดอัดก็ไปพักเถอะ เจ้ามาร่วมงานแล้ว จักกีไม่เสียหน้าหรอก พระเอกที่มองพระจันทร์อยู่ ก็บอกว่ารู้อะไรไหม ข้าตามหานางจนแทบบ้า แต่ตอนนี้พอเห็นนางทุกวันข้าเหมือนจะตาย แม่ทัพแชร์บอกลืมทุกเรื่องเกี่ยวกับนางซะ แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุข ตัดมาที่พวกแทฮาครับ แทฮาบอกนางเอกว่าข้าต้องไปแล้ว พวกเขานั้นก็กอดลากัน พอแทฮาออกเดินทางนะครับ เขาเจอพระเอกที่มารออยู่ก่อนหน้า พระเอกบอกว่าข้าจะไปด้วย แทฮาก็บอกว่าข้าไม่ต้องให้เจ้าช่วย ข้ามีเรื่องต้องสะสางกับชอนวุงเพื่อนของเจ้า พระเอกตอบ แทฮาถาม แค่นั้นหรือ พระเอกจึงบอกว่าเจ้านี่ฉลาดจริงๆ ก็ได้ ที่จริงแล้วเนี่ยข้าทนดูพวกเจ้าสองคนเนี่ยอยู่ใกล้กันไม่ไหว เลยจะรีบช่วยให้ไปไกลๆหูไกลๆตา
그래서 어디 눈에 안 보이는 곳에다가 치워버리려고.
พวกเขาสองคนก็เดินคุยกันครับพระเอกเรียกโจรที่แอบซุ่มอยู่ออกมาและบอกพวกโจรว่าข้าชื่อแทกีเพื่อนจักกีจะไปที่สุวรรณและต่อด้วยฮันยางพวกโจรก็ให้ผ่านโซวาดื่มอยู่กับนางเอกเธอเหมือนจะเมาเล็กน้อยครับโซวาก็บอกนางเอกพร้อมกับร้องไห้ว่าเธอทำยังไงเนี่ยพระเอกก็ไม่เคยจะหันมามองเลยครับเพราะว่ารักแต่นางเอกเพียงผู้เดียวนางเอกฟังก็เศร้าและเห็นใจโซวานางเอกก็เข้าไปกอดโซวาพวกชอนวุงจัดการพวกโจรที่เฝ้าทางและถามว่าคนชื่อแทกีและพ่อแม่ลูกคู่หนึ่งอยู่ที่ไหนโจรก็บอกว่าไปที่ซูวอนแล้วจะไปที่ฮันยางชอนวุงจึงไม่ขึ้นเขาวอรักสั่งให้ลูกน้องนะครับตามพวกพระเอกไปที่ซูวอนตัดมาที่พวกทาสโอปุกก็ฝึกยิงปืนให้กับพวกทาสที่เมื่อก่อนเนี่ยยิงไม่เป็นเลยนะครับก็เริ่มยิงได้ดีขึ้น จีบูนครับที่น่าดูจริงจังบอกโอปุกว่าคืนพรุ่งนี้เราจะบุกคลังเสบียงพวกพระเอกกับแทฮาครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ซูวอนพวกชอนวุงเนี่ยก็ตามพระเอกมาติดๆตัดมาที่ซูวอนฮันซัมที่รอดมาได้จากการสังหารของชอนวุงมาเข้าพบใต้เท้าจุนเพื่อขอกำลังทหารไม่นานครับพวกบิโจที่ทรยศแทฮาไปเข้ากับยองชิกก็พาทหารบุกเข้ามาที่นี่และล้อมตำหนักไว้พวกฮันซัมได้ยินเสียงก็ออกมาดูใต้เท้าจุนนะครับเห็นบีโจที่ได้ตำแหน่งในราชสำนักแล้วก็พูดไปว่าจะได้ตำแหน่งสมใจแล้วสินะบีโจจึงบอกท่านยังมีทางรอดฮันซัมเห็นบีโจที่แปรพักก็เดือดจัดเลยครับและบอกว่าหุบปากซะ ฮันซัมบอกใต้เท้าจุนท่านหนีไปข้าจะเปิดทางให้ฮันซัมสู้กับพวกทหารจนเขาสิ้นใจตายครับพวกพระเอกและแทฮาพอมาถึงซูวอนซึ่งทหารของบีโจเนี่ยกำลังทำความสะอาดอยู่แทฮาที่แอบอยู่เขาเหลียวไปเห็นศพฮันซัมแทฮาตกใจอย่างมากครับและเดินเบลอๆเข้าไปหาศพฮันซัมทหารเห็นแทฮาก็เข้าโจมตีแทฮาจัดการได้ไม่ยากแทฮาเข้าไปหาฮันซัมก็ร้องไห้เสียใจครับพวกทหารบุกเข้ามาอีกพระเอกก็จัดการทหารเหล่านั้น พระเอกถามทหารว่าเกิดอะไรขึ้นพอได้ความพระเอกจึงบอกแทฮาว่าไปกันเถอะอีกไม่นานพวกทหารก็จะบุกมาที่นี่พวกชอนบุงครับตามมาถึงซูวอนก็เห็นแต่ศพเต็มไปหมดซึ่งมีศพหายไปคนหนึ่งพอถามทหารก็รู้ว่ามีคนบุกเข้ามาสองคนชอนบุงก็รู้ทันทีว่าคนที่บุกมาต้องเป็นแทฮาแล้วก็พระเอกส่วนศพที่หายไปต้องเป็นฮันซัมแน่ๆไปที่ภูเขาที่ใกล้ที่สุดถ้าพวกมันเอาศพไปก็ต้องเอาไปฝังแทฮาเอากิ่งไม้มาปิดศพฮันซัมอย่างเจ็บปวดพระเอกก็บอกแทฮาเจ้ารู้จักนักปราชญ์ที่ชื่อโชบิโจไหมพระเอกบอกว่าบิโจตอนนี้แปรพักไปเข้ากับพวกยองชิกแล้วแทฮาก็ตกใจเล็กน้อยพวกเขาจะเดินทางต่อพระเอกและแทฮาเหมือนจะไม่ลงรอยกันนิดๆว่าใครจะตามใครกันแน่พวกเขานั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะฟังใครเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แทฮาบอกเราต้องไปที่ฮันยางพระเอกจึงบอกว่า งั้นไปหาม้าก่อน คืนเดินไปเรื่อยๆ มีหวังได้แก่ตายแน่ พวกเขานั้นก็เดินย้อนกลับไปที่โรงเตี๊ยมที่เชิงเขาครับ เพื่อไปหาม้า ชอนวุงมาถึงก็เห็นศพฮันซัม ซึ่งใบไม้ที่ปิดอยู่เพิ่งจะสดๆ ชอนวุงก็บอกว่าแสดงว่าเพิ่งไปได้ไม่นาน ชอนวุงเห็นรอยเท้าที่เดินย้อนกลับไป ชอนวุงก็พูดว่าพวกนั้นกำลังรีบ และต้องไปหาม้า ชอนวุงจึงบอกลูกน้อง ทางนั้นมีโรงเตี๊ยมที่เชิงเขา ไปที่นั่น ภาพก็ตัดมาที่พระเอกและแทฮากำลังขี่ม้าอย่างเท่เลยครับ พวกชอนวุงเองก็กำลังขี่ม้าไล่ตามมาติดๆ และ อี พี ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ก็จบลงตรงนี้ครับ พระเอกและแทฮานะครับที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ ต้องเดินทางไปด้วยกัน แทฮาที่อยากขออภัยโทษให้กับองค์ชาย ชอนวุงที่ตามพระเอกมาติดๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ติดตามตอนต่อไปครับ และน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเหลืออีก สาม อี พี ก็จะจบสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ เนื้อเรื่องกำลังเข้มเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าดูแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรกเนี่ย ดูแล้วชอบตรงจริต ก็ฝากกด subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องที่จะลงให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่องครับ ผม MangoMan ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ